ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า เจ็บหนักสุดในชีวิต ไท สจ.เปี๊ยกอุทัยเจ็บหนักสุดในชีวิต แตกสามแผล และบริเวณปากฉีก ยอมรับไฟต์นี้มีโชคเก่ง เขาเตรียมตัวมาดี นักข่าวถามว่ามีไฟต์สามไหม ไทตอบ ขอให้ผมทำฟอร์มมาก่อน ทีมงานเผยเขาแก้ทางมาดี ดักศอกรอรับอยู่ เราเดินเข้าไปก็โดนศอก และเราก็แตกเยอะด้วย ขอโทษ เอฟ ซี ที่ทำให้ผิดหวังหรั่งขาวขอลบแค้นหรั่งขาววอสังประภัยได้คิวขึ้นล่าแค้นทักษิณเล็กดีเอ็น muaythai ในการชกเป็นคู่เอกศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง นัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ณเวทีมวยรังสิตหรั่งขาวเผยไฟต์นี้เตรียมตัวแก้เกมไว้แล้ว จะใช้ความใหญ่นี่แหละบทถอนแค้นให้ได้ เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า และช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ดีใจแจ้งเกิดสำเร็จหลังเกมแลมบองลีซอการค้าเผยหลังเอาชนะพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ว่าซ้อมรอมาตลอดไฟต์นี้มาดีครับ ตั้งแต่แพ้ประกายเพชรมาก็ซ้อมมาตลอดพลาดโดนศอกได้แผลที่หัวคิ้วขวาห้าเข็ม หางตาซ้ายสองเข็ม ขอบคุณพี่จอมทองที่มาช่วยเสริมหมัดเสริมแข้งให้ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแก้มือประกายเพชรทรงเดชลดบ้านพอไฟต์ที่แล้วพลาดไป ยอมรับต่อยไม่ได้เรื่องหลังพ่ายน็อกโฟกัสรักชาติลงมาเพียงแค่ยกที่สองเฉียบขาดปอพงสว่างมีแผลแตกเย็บไปสองเข็ม เผยหลังเกมการชกว่าต้องโทษตัวเองยอมรับต่อยไม่ดีต่อยไม่ได้เรื่อง ด้านทีมงานบอกต่อยประมาทมั่นใจเกินไปชะล่าใจใจร้อนเพราะเห็นคู่ชกเขาเป็นเด็กฝากขอโทษแฟนมวยด้วยที่ทำให้ผิดหวังศักดิ์ศรีขอไฟแตกหักธงน้อย หลังจากที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้คะแนนให้กับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ลงมาอย่างสนุกเฉียดฉิว ในศึกมวยมันวันศุกร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาณเวทีมวยรังสิตล่าสุดศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด เผยตนเองยอมรับการตัดสินของกรรมการไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่อย่างไรก็ดีอยากขึ้นชกพิสูจน์ฝีมือไฟแตกหักกับธงน้อยอีกสักครั้ง มั่นใจหากได้เจอกันจริง สนุกดุเดือดไม่แพ้สองไฟแรกแน่ หลังจากที่ผัดแพ้ชนะกันมาคนละครั้ง วอนทีมงานโปรโมเตอร์ช่วยประกบให้ชกกันอีกครั้งด้วยไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน